5 นาทีนะครับ
กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ FC
คุณครูผู้ฝึกสอนนะ
ใช่
ของ
ครับ
แล้วครับ
ป๋าจอนนะครับวันนี้เราได้
นำ
ประธานชุมชนครับคณะกรรมการชุมชนหรือผู้ปกครอง
เดินทางมาในงานลอยกระทง ที่เทศบาลตำบลพุเตย
หนุ่มน้อยสาวน้อยที่จะเข้าประกวด
น้องๆฝึกซ้อมนะครับชุมชนที่ 1นะครับ
ไปดูนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ครับ บริเวณงานจะเป็นยังไง
เชิญเลยนะครับ
ครับไปดูนะครับ ตอนนี้นี่คือบริเวณงานลอยกระทงนะครับ
ชุมชนที่หนึ่งเป็น ชุมชนปี 2000 นะครับส่งเข้าประกวดเราจะ
งานลอย กระทง
เรียงตามลำดับชุมชนที่ส่งเข้าประกวดเลยนะครับในการแข่งขัน
ครับคนเยอะจริงๆ ครับฝนฟ้าก็ตกนะครับ นี่ตอนนี้บริเวณงานไฟแสงสีสวย
ในครั้งนี้
ครับชุมชนที่ 2ครับพี่หลอดต่อเลยครับ
จริง ๆครับ สวยจริง
ชุมชนที่ 2ครับชุมชนสร้างสรรค์พัฒนานะครับชุมชนที่3ชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์
ๆครับนี่บริเวณ งานลอยกระทงที่เทศบาลตำบลพุเตยครับนี่
ชุมชนที่ 4 ชุมชนวัดพุเตยวนาราม
ไฟแสงสีประดับอย่างสวยงามเลยนะครับ
ชุมชนที่ 5 ชุมชนพัฒนาท้องถิ่น ชุมชนที่6 ชุมชนพุน้ำร้อน
ไปครับไปดูครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะนะครับฝนฟ้าตกครับก่อน
ชุมชนที่ 7 ชุมชนต้นยางร้อยปี ชุมชนที่ 8 ชุมชนสามัคคีและ
เละตุ้มเป๊ะเลยครับ
ชุมชนที่9ชุมชนก้าวหน้านะครับ
ฝนตกเละเลยนะครับ
คุณครูพี่เลี้ยงผู้ฝึกสอนนะครับก็เตรียมดนตรี
ในกระทงก็มีเยอะนะครับกระทง
นะครับสารดนตรีให้กับอาจารย์ดนตรีเลยนะครับเพื่อจะได้
บรรดา พี่น้องนะครับ
ต่อเนื่องในการประกวดนะครับ
ที่มาร่วมในงานลอยกระทงก็เยอะนะครับ
พร้อมแล้วเราจะขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ตอนนี้ดนตรียังไม่เล่นอะไรยังไม่เล่นนะครับแต่ว่ายังมีพี่น้องกำลังเดิน
ชุดแรกในการประกวด
ดนตรีพร้อมไหมครับดนตรีพร้อมไหมครับเจ้าหน้าที่นะครับ
ชมซื้อของอยู่ในตลาดนัด
หนูน้อยนพมาศชายหญิงขาครับ
ในระหว่างรอดนตรีครับ
นี่เริ่มแล้วนะครับ นางนพมาศกำลังจะเริ่ม
ชุมชนต่อไปครับชุมชนสร้างสรรค์พัฒนา
นี่ครับบริเวณงานสวยจริงๆครับ ตอนนี้นางนพมาศกำลังจะเริ่ม ผมจะถ่ายพี่น้องดูนะครับบริเวณงานลอยกระทงตอนนี้ประกวดกัน
เต็มตาลอยมา ลำ ติดตรึงทั่วใน
แสงสีสวยจริงๆครับ
ชุมชนต่อไปครับชุมชนสร้างสรรค์พัฒนาครับเด็กชายภาคินคงประยูน เด็กหญิงเปรมสุดาแก้วหอมครับจากชุมชนสร้างสรรค์พัฒนาครับ
ส่งเข้าประกวดเชิญเลยครับ
นี่กระทงนะครับ ปี 2000 นะครับ ตรงมีแต่สวยๆเลยนะครับ สร้างฝีมือทุกแห่งครับ อันนี้พัฒนาท้องถิ่นครับ แล้วก็ สอง ครับ ชุมชนสามัคคี
ชุมชนที่3ครับชุมชนวัดผู้เตยประสิทธิ์ครับเด็กชายกิจชานนท์สาประเสริฐเด็กหญิงณดา นาวาน้อยครับ
เชิญเลยครับ
น้องพอตเตอร์และน้องอันอันจากชุมชนวัดผู้เตยประสิทธิ์ครับ
เชิญเลยนะครับทุกท่านนะครับเข้ามาถึงแล้วจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งด้านหน้าก็ได้เลย
ชุมชนต่อไปครับชุมชนวัดผู้เตยวนารามส่งเข้าประกวดครับพี่หลอด
ครับผมเชิญเลยครับ
เด็กชายศิวรักษ์โกพิรักษ์เด็กหญิงบุญยิสาอินรัตน์ครับน้องภูมิและน้องเอิญครับผมจากชุมชนวัดผู้เตยวนารามครับ น้องเอิญและน้องภูมินะครับวันนี้นะครับ
โอ้ยยิ้มสวยมาก
ยิ้มสวยมากครับ
ยิ้มสวยลูกสาวยิ้มสิวยลูกสู้สู้
คืนนี้น้องเอ ญ น้องเอิญยิ้มสวยๆลูกสู้ๆสวยๆลูกบ๊ายบายเดินไปลูกเดินไปด้านหน้าลูกเดินไป
คนเก่งไม่ต้องร้องโอ้นี่เขาไม่ได้ร้องนะเขายิ้มนะเขาไม่ได้ร้อง
คนเก่งคนเก่ง
ในบริเวณงานนะครับเทศบาลตำบลพุเตยจัด ประกวดนางนพมาศรุ่นจิ๋ว
ชุมชนต่อไปครับชุมชนที่5พัฒนาท้องถิ่นเด็กชายทิตวินปุริเส น้องเคนชิโด เด็กหญิงกัญญพัฒน์ลำมนาน้องน้ำเหนือนะครับ เชิญเลยครับ หล่อๆสวยๆทางนั้นเลยทีเดียว ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินนะครับ
สวยนะครับแสง
สวยลูกสวย
พี่เลี้ยงเยอะครับชุมชนพัฒนาท้องถิ่นครับผม
ต่อไปครับ
ชุมชนที่ 6 ครับชุมชนพุน้ำร้อนครับผม
ชุมชน พุ ครับประกอบไปด้วยเด็กชายเตชินพวงศรีน้องพดนะครับและเด็กหญิงพิมพ์ลพัฒน์รอดสันธานรอดทัดทานน้องมาอยู่ นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาถึงแล้วเข้ามาเชียร์ลูกหลานด้านในก็ได้เลยนะครับ
ชุมชนต่อไปครับพี่หลอครับชุมชนที่ 7 ครับชุมชนต้นยาง100 ปีครับ
ประกอบไปด้วยเด็กชายธนบดีเกิดพรน้องปริ้น เด็กหญิง ณัฐธิราชของดีน้องน้ำขิง
สวยมากนะครับยิ้มสวยๆลูกยิ้มครับ โพสท่าลูกโพสท่าครับโพสท่า
พี่เลี้ยงอยู่ด้านล่างบอกท่าทางได้นะครับบอกท่าทางได้เลย ไป หญิงสุชาดาสิงห์ทองลาน้องโฟกัส
ค่ำคืนนี้นะครับ
ผู้สุดท้ายนะครับชุมชนที่
ชุมชนก้าวหน้า
9ชุมชนก้าวหน้านะครับ
นะครับ น้องโฟกัสมาในชุดสีชมพูนะครับ
อาเชิญเลย
อันนี้เป็นกระทงนะครับกระทง
รอที่แท้จริงหล่อเลย
ส่งท่าทางส่งท่าทาง
ยักษ์ กลางแม่น้ำครับ
สีม่วงขาวนี่นะครับวันนี้ก็
ไฟแสงสีสวยจริงๆนะครับนี่
มาโพสท่าหล่อๆนะครับจากชุมชนก้าวหน้า
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆหนูๆในค่ำคืนนี้ด้วยนะ
บริเวณ งาน
รอบแรกนะครับรอบแรกทั้ง9ชุมชน
ครับ
นะครับ
ก็เป็น
สวยงามมากนะครับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการประกวดนะครับความสามารถบนเวทีแห่งนี้
ภาพนะครับของเด็กนักเรียน
นะครับแต่ละชุมชนประธานชุมชนกรรมการชุมชนรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่
โรงเรียนอะไรหนู โรงเรียนอะไรลูก
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับที่เตรียมสตุ้งสตังค์
แล้วอยู่ หนูอยู่ปไหน
มาซื้อรางวัลให้กับลูกกับหลานเตรียมได้เลยนะครับ
แล้ว
ครับผมสำหรับท่าเพลงการประกอบนะครับ
นี่นะตอนนี้ยังไม่เล่นนะครับกำลัง รอสัญญาณจากคณะกรรมการก่อนนะดูน้องๆเนี่ย
ครับผม
ปี 2000ครับพี่หลอดวันนี้น้องจะมาโชว์ความสามารถอะไรครับพี่หลอด
น้องอนิวกับน้องอลิส ประกอบเพลงยายแว่นเพลงนี้ดังมาก
เพลงนี้มา แรงใช่ไหมครับ
นะครับอยู่ด้านล่างก็ได้นะ
นี่นะครับไปดูแสงสีสวยจริงๆครับ
ปี 2000
ในช่วงแรกนะครับเราประกวด
ไป ตอนนี้กำลัง ผู้ที่ลอยก็ลอยนะครับผู้ที่ยังไม่ลอยก็ยังไม่ลอยนะครับอยู่ที่ หนองปอตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ
พร้อม
ครับกระทงเริ่มลอยแล้วครับ เริ่มลอยแล้วนะครับจุดแล้ว กระทงหลงทางกระทงเสี่ยงรัก ปล่อยไปแล้วครับ ขอขมาลาโทษ แม่น้ำคงคานะครับ แม่น้ำคงคา นะครับ ลอยกระทง ครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ลอยกระทง ในวันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่งนะครับพวกเราชายหญิงกระดุกกระจิกมาลอยกระทงกันนะครับอยู่ที่หนองปอตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับมานะครับตอนนี้ทีมงานป๋าจอนอยู่ในงานนะครับพี่น้อง เห็นคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อเห็นคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูไปเรื่อยๆ อันนี้ฟังเสียงเบาๆเป็นระบบโฟกซองนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะพวกเราวง Southern Soul นะคะจากโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะสำหรับงานลอยกระทงใน เทศบาลตำบลพุเตยในวันนี้นะคะ
นี่ครับตอนนี้กำลังลอยกระทงนะครับ บริเวณสระหนองปอ อธิษฐาน ลอยกระทงเสี่ยงรัก เผื่อจะได้แฟนคนสวยๆหล่อๆ
ไกล อาวันฟ้าอะไรก็ไม่มีทางจะห้ามใจไม่ไหวหวัน หลงรักเธอหมดใจ กี่เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญ ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอให้ใจของข้ามาถึงเธอ ทุกคืนและฝันแค่เพียงรอยยิ้มที่มันเบาบางทุกทีที่เจอฉันมีแต่เธอไม่อาจเปลี่ยนผัน มีความรักให้เธอผู้เดียวแม้
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง